สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริกมล รัตนาวากุล หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าสาม ค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อสารนิพนธ์เรื่องการศึกษากระบวนการประชาสัมพันธ์ศิลปินของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อแรก เพื่อศึกษาจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ ข้อ สอง เพื่อศึกษากระบวนการประชาสัมพันธ์ศิลปินของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ และข้อ สาม เพื่อนำเสนอผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการประชาสัมพันธ์ศิลปินของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ ในส่วนของกรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นเนี่ย ข้อแรกก็คือ จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ ข้อที่ สอง ก็คือกระบวนการประชาสัมพันธ์ศิลปินของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ ในส่วนของตัวแปรร่วมนะคะ ข้อแรกก็คือ วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ ข้อ สอง วิเคราะห์กระบวนการประชาสัมพันธ์ศิลปินของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ และในส่วนของตัวแปรตามนะคะ ทราบถึงผลลัพธ์ที่ได้จากกระบวนการประชาสัมพันธ์ศิลปินของค่ายเพลง High Cloud ค่ะ ในส่วนของวิธีการเก็บข้อมูลนะคะ การวิจัยในครั้งนี้นะคะ เป็นการศึกษาวิจัยแบบเชิงคุณภาพค่ะ หรือว่า qualitative research นะคะ โดยการโดยมีการใช้การเก็บข้อมูลจากการสัมภาษณ์เชิงลึกค่ะ จากผู้เชี่ยวชาญในค่ายเพลงของ High Cloud นะคะจำนวน สอง ท่านค่ะ จากผลการสรุปนะคะ เราสรุปได้ว่าสิ่งที่ทำให้ค่ายเพลง High Cloud นะคะ ประสบความสำเร็จได้ในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเนี่ย ก็คือการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะคะ หลังที่มีการลงประชาสัมพันธ์ไปแล้ว หรือว่าข้อมูลหลังบ้านค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใคร ถ้าการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ก็จะทำให้ไม่ค่อยได้รับความสนใจนะคะ จึงมีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายใหม่ค่ะ เพื่อที่จะได้มีการประชาสัมพันธ์ที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายนั้นจริง ๆ ค่ะ รวมถึงการที่ค่ายเนี่ยได้มีการร่วมงานกับศิลปินต่างชาติเยอะนะคะ ซึ่งก็เป็นโอกาสค่ะที่ทำให้ค่ายเนี่ยเป็นที่รู้จักได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตั้งแต่เริ่มเปิดค่ายมา แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีนะคะ หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็ทำให้ค่ายเนี่ยมีการประชาสัมพันธ์เพลง หรือว่าตัวศิลปินไปหากลุ่มเป้าหมาย หรือว่าแฟนคลับเนี่ยได้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ